นะครับเรามากันที่อาการป่วยของคุณครู
โอ้
รักกันหน่อย
ค่ะ
นะครับมาอัปเดตกันนะครับว่าล่าสุดเนี่ยอาการของคุณครูรักของเราเป็นยังไงครับ อ่ะอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับอาการป่วยของคุณครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์นะครับจากบ้าน True เอ เอฟ ที่ต้องพักรักษาตัวจากอาการเส้นเลือดขอดในสมองน้อยข้างซ้ายแตกนะครับซึ่งในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับก็ได้มีการย้ายตัวผู้ป่วยนะครับไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศิริราชครับ เมื่อเมื่อทำการย้ายเสร็จปุ๊บนะครับก็ไม่ปล่อยให้รอนานครับก็มีการโพสต์ภาพลงใน ไอ จี นะครับพูดถึงทุกคนเนี่ยบอกทุกคนที่เป็นห่วงว่าตอนนี้ครูรักถึงโรงพยาบาลศิริราชแล้วนะครับยังอยู่ในห้องรวมกึ่ง ไอ ซี ยู ที่ค่อนข้างแคบอาจจะไม่สะดวกถ้าเกิดใครอยากจะมาเยี่ยมนะครับ
ค่ะ พร้อมอัปเดตอาการว่าครูรักสามารถพูดคุยได้ แต่ยังปวดหัวเป็นระยะ เรื่องความดันแพทย์ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะว่าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลยค่ะ ส่วนเรื่องของการรักษาการฉีดสีฉีดกาวอุดเส้นเลือดที่รั่ว จะเริ่มดำเนินการในวันนี้ค่ะ แม้จะชี้แจงแล้วแต่หลายๆคนก็รวมถึงทีมงาน True Inside ก็ยังอดเป็นห่วงครูจากบ้าน True เอ เอฟ ไม่ได้ก็เลยขอต่อสายตรงหาภรรยาคนสวยนะคะ คุณตู่ดวงหทัยและได้ทราบว่าแผนการรักษาถูกเลื่อนออกไปเป็นวันพรุ่งนี้ประมาณ สิบโมงเช้า แต่ที่สำคัญกว่าก็คือตอนนี้สภาพจิตใจของครูรักค่อนข้างแย่ค่ะ
วันนั้นนะคะเมื่อวานนะเนาะที่แกให้อัดคลิปลงไปเนี่ย
ค่ะ
แกไม่อยากให้คนอื่นเป็นห่วงเนาะว่าเออแกไม่ไม่โอเคเนาะแต่ว่าลึกๆเขาอะค่ะเขาไม่โอเคอยู่แล้วมันเลยมันเห็นมันส่งผลได้ชัดเจนมากต่อความดันเพราะมันไม่ลงแกแย่กว่าเดิมเนื่องจากสภาพจิตใจแก
อืม
ก็คือแกเครียดเพิ่มมากขึ้นอย่างหนึ่งเลยก็คือ คือฟังฟังการอธิบายจากคุณหมอด้วยเพราะรู้วิธีการการที่จะรักษาแล้วมันค่อนข้างจะน่ากลัว
อ๋อ
เพราะว่าแกเป็นคนไม่ไม่ค่อยคือตั้งแต่เด็กแล้วค่ะพี่รักเป็นคนไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับการไปโรงพยาบาลเป็นคุณหมอคือกลัว
ค่ะ
กลัวมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยค่ะพอพอมาเจอเคสแบบนี้แกก็ยิ่งแบบกลัวเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแต่ปากแกอาจจะบอกว่าแกไม่กลัวอะไรเงี้ยแต่ลึกๆแกไม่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 โอเค
อืม
คือเปอร์เซ็นต์นะคะมันมันไม่ไม่ได้น่าเป็นห่วงขนาดนั้นค่ะแต่สามอย่างในในในการผ่าตัดครั้งนี้ที่ที่หลักๆเนาะก็คือหนึ่ง ฝีมือแพทย์นะคะสองรูของของรอยรั่ว ว่ามันลึกแค่ไหนกับสามก็คือขนาด คือถ้ามันยิ่งลึกเนี่ย มันก็ยิ่งน่ากลัวถ้ามันลึกมากๆมันมีสิทธิ์ที่จะไปโดนเส้นเส้นอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะพี่เล็กกับพี่แอนนาน่าจะทราบได้ได้เข้าไปคุยกับคุณหมอพอดีว่าคุณหมอแกคิวแบบแน่นมากส่วนใหญ่แกจะอยู่ในห้องผ่าตัด
ค่ะ
ส่วนตัวหนูแล้วหนูเลยยังไม่ได้พบกับคุณหมอนะคะแต่ว่า เท่าที่ที่ฟังจากพี่เล็กพี่แอดมาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
ต้องไปคอยให้กำลังใจ ก่อนเข้าผ่าตัดเลยไหมคะ
ก็คิดว่าจะไปจะไปตอนเช้าก่อนค่ะจะไปตอนเช้าให้แกเห็นหน้าหน่อยเนาะระยะเวลาในการที่จะเข้าไปในห้องผ่าตัดเนี่ยประมาณห้าชั่วโมงไม่รวมไม่รวมออกมาแล้วนะคะถ้าออกมาแล้วนี่น่าจะพักอีกประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะถ้าโอเคร่างกายเขาโอเคดีก็สามารถกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่โอเคก็ยังต้องนอนที่โรงพยาบาลก่อนเพื่อที่จะดูอาการต่อไปอีกสักวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่า
วันแรกเลยน้องไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าพอเขาไปเห็นป๊าป๊ามีสายระโยงระยางเขาก็เหมือนเด็กเขาก็เหมือนรู้อะค่ะว่าแบบไม่โอเคนะอะไรเงี้ยเขาก็พยายามจะเล่นกับป๊าป๊าอะไรเงี้ยกับหลอกแห่อะไรอย่างงี้ของเขาไปอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วแต่ว่าดีตรงที่ว่าเขาไม่ร้องหาเขาจะถามบ่อยๆมากเขาจะถามว่าป๊าป๊าอยู่ไหน
ค่ะ อืม
ป๊าป๊าไม่สบายหรออะไรเงี้ยป๊าป๊าหายยังเมื่อไหร่ป๊าป๊าจะกลับอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่ตู่ ทั้งพี่ตู่เองแล้วก็ครูรักเองด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอส่งกำลังใจให้กับครูรักด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ หายเร็วๆนะครับคุณครูครับ กลับมาสร้างสีสันให้กับพวกเราใหม่
อือฮึ
ความสนุกสนานความรู้ต่างๆ
ใช่
ได้จากครูมาเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ